สถานการณ์เศรษฐกิจจีนนี่ถือว่าย่ำแย่ระดับไหนเหมือนวิกฤต 1997 ของไทยไหม
ก็ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเพราะว่าเศรษฐกิจตอนที่เราเกิดวิกฤตเนี่ย ตอนปี 1997 เนี่ย 2540 เนี่ยวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเนี่ย อันนั้นมันเกิด วิกฤตการณ์สถาบันการเงิน ที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีวิกฤตค่าเงินด้วย แล้วก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจมหภาค แล้วเศรษฐกิจก็ติดลบและหดตัวอย่างรุนแรงนะฮะ แต่ของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเศรษฐกิจ ติดลบหรือหดตัวอย่างรุนแรงนะครับ แต่ว่ามันมีลักษณะของเศรษฐกิจที่ค่อยๆซึมลงนะฮะ แล้วอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ ค่อนข้างต่ำกว่า ศักยภาพแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของเศรษฐกิจจีนที่เคยสามารถทำได้ ในช่วง 3-4 ทศวรรษที่ผ่านมา ปัญหาของจีนเนี่ย มันก็มีเรื่องเงินฝืด นะเพราะว่า อย่างปีที่แล้วเนี่ย อัตราเงินเฟ้อก็ติดลบนะฮะทั้งปีเนี่ยโดยเฉลี่ยคือติดลบ จะมีอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเองที่ อัตรา เงินเฟ้อหรือดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยขยายตัวเป็นบวก แต่โดยเฉลี่ยแล้วคือติดลบ แล้วล่าสุดเนี่ย4 เดือนสุดท้ายเนี่ย4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดลบมาโดยตลอดนะครับ แล้วเดือนล่าสุดคือเดือนมกราคมเนี่ยก็ติดลบประมาณลบ 0.8% ซึ่งก็ถือว่าเป็นการหดตัวหรือติดลบ ที่มากที่สุด นับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2009 อะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในแง่ของ เศรษฐกิจถดถอยและ ปัญหาเงินฝืด แต่ว่าเศรษฐกิจถดถอยของจีนนี่ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า GDP ยังขยายตัวเป็นบวกอยู่ นะฮะแต่ว่ามันซึมลงเรื่อยๆครับ
จะคล้ายๆของญี่ปุ่นใช่ไหมครับที่เคยเจอปัญหา Lost Decade มา
คล้ายๆญี่ปุ่นแต่ว่าจีนน่าจะ จัดการปัญหา เศรษฐกิจได้ดีกว่าญี่ปุ่นเพราะว่าจีนมีความพร้อมที่จะ แก้ปัญหาได้ดีกว่า คือกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยมันเศรษฐกิจมันเริ่มถดถอย
ปัญหาเงิน
มากๆเนี่ยหลังจากที่มันมีการทำข้อตกลง Plaza Accord 1985 นะแล้วก็มันมีการย้ายฐานการผลิตของบรรษัทข้ามชาติญี่ปุ่นไปลงทุน นอกประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าค่าเงินเยนมันแข็งค่าขึ้นอย่างชัดเจน คือก่อนหน้านั้นเนี่ย ธนาคารกลางญี่ปุ่นเองรัฐบาลญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็ใช้วิธีการบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนให้อ่อนค่ากว่าความเป็นจริง เพื่อสนับสนุนการส่งออกถูกไหมฮะ
ครับ
ของจีนก็ใช้วิธีการแบบนั้นเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็โดนกดดันจากสหรัฐ มาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจีนก็ มีอำนาจต่อรองมากกว่าญี่ปุ่นเยอะ ฉะนั้น ก็ยังปล่อยให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าอยู่ นะครับ ฉะนั้นก็ยังสามารถรักษาระดับ การจ้างงานและการผลิตและการส่งออกไปได้ แต่ว่าช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยหลังจากที่มันมีมาตรการล็อกดาวน์ ในช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็จีนก็เป็นประเทศที่มีมาตรการล็อกดาวน์ทางเศรษฐกิจที่เข้มงวดมาก มันก็ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะฮะ ซึ่งพอหลังจากที่เลิกล็อกดาวน์แล้วเนี่ย ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังคงอยู่ นะฮะ หลายคนก็นึกว่ามันจะฟื้นเร็วแต่มันไม่ได้ฟื้นเร็วฮะ ครับ
ครับ อาจารย์สาเหตุเงินฝืดหลักๆของจีนนี่มันมาจากอะไรที่เป็นสาเหตุสำคัญในหลายๆ
อ๋อมันมีหลายปัจจัยมากฮะ
หลายตัวไหม
มันตั้งแต่ การที่ก่อนหน้านี้เศรษฐกิจของจีนก็เติบโตมากใช่ไหมครับ พอเติบโตมากเนี่ยก็มีการขยายการลงทุน ขยายกำลังการผลิตอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ถูกไหมครับ ก็ทำให้มี อุปทานส่วนเกินอยู่จำนวนมาก ในขณะที่อุปสงค์เนี่ย มันหดตัว หรือมันขยายตัวต่ำกว่าเดิมมาก โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะไปดูดซับอุปทานส่วนเกินที่มีอยู่จำนวนมาก นะ ในขณะที่ตลาดโลก ก็ ซื้อสินค้าจากจีนน้อยลง นะครับ แล้วก่อนหน้านี้มันก็มี สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐมีการตั้งกำแพงภาษีตอบโต้กันไปมา มันก็กระทบเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในแง่ของการลงทุนเนี่ย การลงทุนของบรรษัทข้ามชาติจำนวนหนึ่งก็เริ่ม ย้ายฐานการผลิตออกจากจีน ไปส่วนหนึ่งเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วยนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่มันมีเหตุการณ์ล็อกดาวน์เนี่ย หลายบริษัทก็ รู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงถ้าจะไป หวังพึ่งพาการผลิตจากจีนเป็นหลักอย่างเดียวนะ ฉะนั้นในแง่ของห่วงโซ่อุปทานนี่มันเปลี่ยนไปเยอะครับ
อาจารย์ในส่วนการบริโภคในประเทศนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็วิเคราะห์ว่า สัดส่วนของการบริโภคต่อ GDP นี่มันต่ำไปของจีนมันแค่ประมาณเท่าไร38%ใช่ไหม มันอาจารย์มองยังไง
ใช่ครับ คนมันรายได้มันลดลงไงฮะ รายได้มันลดลงแล้วก็ตอนนี้มันก็มีการว่างงานที่สูงขึ้นด้วย โดยเฉพาะการว่างงาน ของบรรดา นักศึกษาจบใหม่ ก็หางานทำไม่ได้ นะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นผลมาจาก การที่ มันเกิดปัญหาการล็อกดาวน์ แล้วเป็นการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดมาก ใช่ไหมครับ แล้วก็จีน
อาจารย์บางคนก็บอกว่า ครัวเรือนจีนน่ะออมเงินมากเกินไปมันเลยเกิดปัญหาไม่คล้ายๆไม่ยอมใช้เงินเนี่ยอืม
เนื่องจากว่า ประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจต่อเศรษฐกิจถูกไหมฮะ แล้วก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในงาน
อา
ความไม่มั่นใจต่อรายได้ในอนาคตฉะนั้นเขาก็ออมเงิน มากมากขึ้นก็เป็นปัญหาที่น้อยกว่าญี่ปุ่นค่อนข้างมากนะญี่ปุ่นมีปัญหาตรงนี้มากกว่าครับ
อา อา แต่เขาชี้ไปที่โมเดลเศรษฐกิจจีนว่าที่คนออมเงินเยอะเพราะว่าระบบสวัสดิการสังคมของจีนนี่มันไม่ดีมันน่าจะทำตรงนี้อาจารย์มองรัฐบาลควรจะแก้ปัญหา
ไม่จริงฮะไม่จริงครับจีนเป็นประเทศหนึ่งที่มีสวัสดิการทางสังคมที่ดีครับจีนมันเป็นรัฐสังคมนิยมนะฮะ
ระบบสวัสดิการสังคม
โดยพื้นฐานรัฐสังคมนิยมเนี่ยมันมีสวัสดิการพื้นฐานอยู่แล้วครับ
ครับ เขาบอกว่าคนจีนออมเพราะว่ามันไม่มีสวัสดิการสังคมที่ทำให้เขามั่นใจว่าตอนแก่ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีเงินใช้
ไม่จริงครับไม่จริงฮะไม่ใช่ประเด็นเรื่องสวัสดิการสังคมฮะประชากรจีนมีตั้งพันกว่าล้านคนใช่ไหมฮะ แล้วก็เริ่มมี
อา
ลักษณะของการเป็นสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมฮะตอนนี้สังคมผู้สูงอายุก็อยู่ที่ระดับประมาณ 11.4%
ครับ
นะผู้สูงอายุประมาณ 11.4% คนที่มีสูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย
อาจารย์อีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าจีนลงทุนมากเกินไปประมาณ40%ของ GDP ทำให้เกิดฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ แล้วฟองสบู่นั้นก็แตกตอนนี้มันก็เลย คล้ายๆไอ้เรื่องการลงทุนนี้ไม่สามารถที่จะมาเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนได้แล้วมอง
การลงทุนไม่สามารถเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าจีนมีปัญหาเรื่องอุปทานส่วนเกินไง อย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปอะฮะคือมันมีการลงทุนส่วนเกินอยู่เยอะ
ครับ อา
ฉะนั้นวิธีการก็คือก็ต้องกระตุ้นอุปสงค์ซึ่งจีนมีศักยภาพที่จะทำได้ นะเขาถึงลดดอกเบี้ยเขาถึงผ่อนคลายทางการเงินไงฮะ แล้วก็เขาก็อัดฉีด
อา
การใช้จ่ายภาครัฐเข้าไปสู่ระบบเพื่อกระตุ้นให้คน ใช้จ่ายมากขึ้น ถูกไหมฮะแต่ว่าจีนเองก็มีข้อจำกัด อย่างหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการลงทุนในภาครัฐค่อนข้างมาก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นโครงการ โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลท้องถิ่น ฉะนั้นรัฐบาลท้องถิ่นก็จะมีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูง
อา ครับ
ก็อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัด แต่ว่าโดยฐานะทางการเงินทางการคลังของจีนเนี่ย มัน มี ช่องว่างหรือมีพื้นที่อีกมากนะฮะ ทางการคลังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
อาจารย์ทำไมเขาไม่แจกเงินแบบนโยบาย Digital Wallet ของเราอะ
เขาแจกไปแล้วครับเขาแจกไปแล้วฮะตอนล็อกดาวน์ครับ เศรษฐกิจมันยังไม่วิกฤตมากพอที่จะต้องแจก แต่ตอนที่ล็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นปัญหา
อา
จากคำสั่งนโยบายของรัฐบาลถูกไหมฮะไม่ใช่ความผิดของประชาชน
ครับ
งั้นเขาก็แจกเงินให้กับ
อา
คนที่ ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ที่เข้มงวด
อาจารย์มองว่าเศรษฐกิจจีนนี่จะแย่ต่อไปอีกกี่ปี โตต่ำๆอย่างงี้
ก็น่าจะซึมไปหลายปีครับ แต่ว่าการจะไประบุว่ากี่ปีก็ยังยากที่จะ ประมาณการได้ตอนนี้แต่ว่า แต่สิ่งที่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ชัดเจนเลยก็คือว่า ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองของเศรษฐกิจจีนได้จบสิ้นลงแล้วการที่เศรษฐกิจจะกลับไปเติบโต ในระดับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ
อาจารย์คนไทยก็เคยลงทุนในจีนเยอะแล้วก็ขาดทุนกันเยอะแต่ว่าตอนนี้มันตลาดหุ้นเขาก็ลงอะไรก็ลงราคาสินทรัพย์ก็ลงมันสมควรเข้าไปลงทุนไหมช่วงนี้
ก็อาจจะทยอยเข้าไปลงทุนได้ แต่ว่ายังไม่ถึงบอททอม คือยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนะฮะ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นก็คือก็รอจังหวะ ที่จะเข้าไปลงทุนได้ครับ
ครับ ครับ อาจารย์จีนเขาได้ดุลการค้ากับทุกประเทศแทบทั่วโลกอะเนาะ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่า จีนเขาจะมีศักยภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขึ้นมาได้ฮะ
อืม ครับ ภาวะเงินฝืดของเขานี่มันกระทบกับเศรษฐกิจไทยยังไงครับอาจารย์
ก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ ราคาสินค้าในเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันก็ถูกดึงให้ต่ำลง
ครับ
ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดีกับผู้บริโภคนะฮะ
อา
แต่ว่าผู้ผลิตภายในประเทศก็ได้รับผลกระทบ จากการทุ่มตลาด ของสินค้าจากจีนนะฮะ
ครับ
มันก็กดดันให้ราคาสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย มันขายไม่ได้ราคา
ครับ
มันก็อยู่ในระดับราคาก็ ปรับขึ้นไม่ได้
อาจารย์มีหลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการ ป้องกันการทุ่มตลาดมาตรการ AD มาตรการไอ้อะไรนะที่ไม่ใช่ภาษีอะ อาจารย์มองยังไงกับสินค้าจีน
คือถ้าเราไปทำ กรอบความร่วมมือ FTA ไว้แล้วเนี่ย เราคงไปใช้มาตรการต่อต้านการทุ่มตลาดไม่ได้ครับ มันก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไก ตลาด ในการแข่งขันกันนะครับ ก็ต้องหาวิธีอื่นที่มัน สามารถอนุญาตให้ทำได้ คือมันจะต้องใช้ non tariff barrier ฮะมันไม่สามารถที่จะ
อืม
ใช้มาตรการโจ๋งครึ่มที่จะไปกีดกันสินค้าจากจีนหรือจากประเทศอื่น เพราะไม่งั้นมันก็จะผิดข้อตกลงนะฮะ
อืม
ก็เหมือนเราไปยกเลิก ภาษีผักผลไม้อย่างเงี้ย นะไป
อืม
ใช้ภาษีผักผลไม้ 0% อย่างเงี้ย
ครับ
ผักผลไม้ในไทยบางส่วนก็สู้จีนไม่ได้ เพราะ ว่าลักษณะการผลิตเนี่ย จีนเขามีการประหยัดต่อขนาดมากกว่าไทยเยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อา
แล้วเขาก็ผลิตได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วบางอย่างตอนนี้คุณภาพก็ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ
อา
ฉะนั้นมันก็แข่งขันกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
แต่นี่
คือ ฉะนั้นเมื่อมัน ไอ้กำแพงภาษีมันเหลือ 0%เนี่ย วิธีการที่จะทำได้ก็คือก็อาจจะ ต้องใช้วิธีอื่นนะที่เป็นมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีเพื่อ ปกป้องอุตสาหกรรมภายใน หรือปกป้องกิจการภายใน เช่นอาจจะพูดถึงเรื่องคุณภาพ พูดถึงเรื่อง การตกค้างของสารเคมี หรือแม้กระทั่ง การเข้ามา ของสินค้าประเภทอาหาร ก็จะต้องมีด่านกักกันในจุดต่างๆ อะไรเงี้ยมันมีวิธีอะฮะ แต่มันไม่ใช่ใช้วิธี ไปละเมิดข้อตกลงทางการค้าที่ทำไว้แล้วอะครับ
แต่หลายประเทศก็บอกว่าจีนน่ะรัฐบาลจีนเองนี่ ให้เงิน subsidy พวกอุตสาหกรรมในประเทศของตัวเองมากเกินไป
คือจีนหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีใต้เนี่ย เขาก็ใช้วิธีแบบนี้ในการที่ทำให้ระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตมากขึ้นแล้วก็พัฒนามากขึ้นด้วยวิธีการแบบนี้ ซึ่งเขาก็ทำมาโดยตลอด นะฮะ ทีนี้ถ้าเขาทำแล้วคนอื่นยังไม่ทำเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ แต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วคนอื่นก็ทำมันก็จะเกิดการแข่งขันกัน เอาเฉพาะเรื่องนโยบายการบริหารอัตราแลกเปลี่ยนหรือการบริหารค่าเงินเงี้ย ถ้ามันเกิด competitive devalue เนี่ย คือพูดง่ายว่าไม่มีใครได้ประโยชน์ นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีประเทศใดประเทศหนึ่งชิงทำก่อน แล้วประเทศอื่นยังไม่ทำเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ ฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของเกมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ อา
ที่มันจะต้องมียุทธศาสตร์ ที่ชัดเจนในการ เดินหมาก คือถ้าเดินพลาดมันก็เสียเปรียบคนอื่น
อยากให้อาจารย์สรุปเศรษฐกิจเงินฝืดจีนว่ามันจะ ต่อไปอีกกี่ปีแล้วเราควรระวังอะไร
เราต้อง มองโดยการที่ มองปัญหาหรือ ผลกระทบเนี่ยให้มันเป็นโอกาส คือเราอย่ามองเป็นวิกฤต เราจะต้องมองเป็นโอกาส อย่างสมมติเรานำเข้าสินค้าจากจีนได้ถูกขึ้นเนี่ย แล้วสินค้าจากจีนเนี่ยมันตีตลาด มันทำให้ผู้ผลิตภายในเนี่ย ได้รับผลกระทบ ที่แข่งขันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องยกระดับขึ้นมา คือเราก็อาจจะใช้สินค้าบางอย่างจากจีน แล้วเอามาเพิ่มมูลค่าสร้างแบรนด์เนม แล้วก็ค่อยส่งออกอีกทีหนึ่งยังไงการค้าเนี่ยมัน win-win มันไม่ใช่เรื่องของการที่ zero sum game อ่ะการค้ามันไม่ใช่ zero sum game นะคือเราต้องมองการค้าเป็นด้านบวก แม้เราจะขาดดุลหรือเกินดุลก็ตามกับประเทศไหนก็ตาม แต่เราต้องหา จุดหรือหาช่องว่างที่จะทำให้เกิดประโยชน์และการค้ามันทำให้ ผลบวกเนี่ยมันเกิดขึ้น กับประเทศที่ทำการค้ากัน แต่มันจะมีคนบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบคนบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์ เราก็ต้องมียุทธศาสตร์มี วิธีการ มีการเจรจาทางการค้า มีการ นโยบายเศรษฐกิจพัฒนาอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยให้มันสอดรับ กับภาวะไร้พรมแดนโลกาภิวัตน์ทางการค้า และการลงทุนแล้วก็ภาคบริการด้วยถ้าเราไม่ทันต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลง
ติด
หรือพลวัตเนี่ยเราก็เสียเปรียบ เราก็ เป็นเบี้ยล่าง แต่ถ้าเราเท่าทันมันก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว อย่างน้อยความรุนแรงเนี่ยน่าจะอีกอย่างน้อย6 เดือนถึง1 ปี ระดับความรุนแรงนะแต่หลังจากนี้ก็คงจะเบาขึ้นและดีขึ้น แล้วฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันก็ยังไม่จบ นะมันต้องใช้เวลา กรณีของรัฐบาลจีนเขาก็ทำเต็มที่แล้วนะฮะ เขาก็ผ่อนคลายทั้งการเงินผ่อนคลายทั้งการคลัง ถูกไหมฮะแต่ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหาทางการเมืองด้วยคือมันไม่สามารถใช้แค่มาตรการหรือนโยบายทางเศรษฐกิจในการแก้ไขปัญหา อย่างการไหลออกของกลุ่มทุนจีน การไหลออกของ เศรษฐีทั้งหลายที่โยกย้ายทรัพย์สินและการลงทุนออกนอกประเทศเนี่ยมันเป็นปัญหาทางการเมืองนะครับ โดยเฉพาะในฮ่องกง หรือในเมืองใหญ่ๆของจีนอย่างเงี้ย นะมันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว เขาเริ่มหวาดหวั่นกับ การปกครองของสีจิ้นผิงที่มีลักษณะอำนาจนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้เขาจะทำสงครามกับไต้หวันไหมอาจารย์
ไม่ทราบครับอันนี้เราไม่สามารถประเมินได้
อืม
ผมคิดว่าไม่ทำนะครับเพราะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยโดยพื้นฐานเขาน่าจะ เป็นผู้นำที่มีเหตุมีผล
แต่ถ้าทรัมป์ชนะ
คือถ้าตะวันตกหรือสหรัฐเนี่ย ไม่ไปแหย่เขาจนกระทั่งเขา หรือไปทำอะไรที่มัน ทำให้เห็นว่า ไปสนับสนุนความเป็นอิสระ หรือเป็นประเทศเอกราชอธิปไตยของไต้หวัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคือถ้า
อาจารย์
รักษาระดับ สถานภาพและความสัมพันธ์ไว้แบบเนี้ยแบบเดิมเนี่ยอยู่ๆกันไปแบบเนี้ย มันก็ไม่มีสงครามแน่นอน แล้วมันก็ต้องอาศัยเวลาในการที่จีนกับไต้หวันจะ ผนึกรวมกันหรือว่าหลอมรวมกันหรือจะไม่หลอมรวมกันก็แล้วแต่ประชาชน
อาจารย์ถ้าทรัมป์ชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีกลับมานี่ สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกามันจะมีแนวโน้มไปยังไงอาจารย์
ก็จะมีแนวโน้มน่าจะเข้มข้นขึ้นครับ เพราะว่านโยบายของ โดนัลด์ทรัมป์ก็จะ ออกมาในทิศทาง เป็นลักษณะของ ชาตินิยมทางเศรษฐกิจ หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลัทธิพาณิชย์นิยมยุคใหม่ Mercantilism อ่ะ Mercantilism ในยุคใหม่ Neo Mercantilism ซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่โบราณนะจริงๆแล้ว